ยังมีกิจกรรมที่สำคัญคือกิจกรรมเปิดกระปุกออมเงิน โครงการวันละเหรียญเพื่อผู้ป่วยปากแหว่งเพดานโหว่ ของกองทุนเฉลิมพระเกียรติร้อยปีสมเด็จย่า ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากผู้มีจิตศรัทธาประชาชนทั่วไป นักศึกษาตลอดจนบุคลากรของคณะทันตแพทยศาสตร์ที่มาร่วมรับกระปุกไปออมเงิน แล้วนำมาบริจาคสมทบกองทุนเฉลิมพระเกียรติร้อยปีสมเด็จย่า โดยเงินที่ได้รับบริจาคในครั้งนี้จะนำไปเป็นค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาผู้ป่วยปากแหว่งเพดานโหว่ในกองทุนเฉลิมพระเกียรติร้อยปีสมเด็จย่า ซึ่งปัจจุบันเรามีผู้ป่วยมากกว่า หกร้อย คน และแต่ละปีมีค่าใช้จ่ายในการดูแลผู้ป่วยเหล่านี้ค่อนข้างมาก
เป็นที่ประจักษ์ว่าสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงริเริ่ม ให้บุคลากรทางทันตสาธารณสุข ได้ตระหนักถึงทันตสุขภาพของประชาชนชาวไทย เพื่อบรรเทาทุกข์ของผู้มีปัญหาทางทันตกรรม ด้วยน้ำพระราชาฤทัย อันเปี่ยมด้วยพระเมตตา และพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น คณะทันตศาสตร์ จึงขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยร่วมสืบสานพระราชปณิธานด้วยการให้บริการทางตะ ทันตะ อนามัยโดยไม่คิดมูลค่า และร่วมสานต่อกิจกรรม อันเอื้อประโยชน์ต่อกองทุนเฉลิมพระเกียรติร้อยปีสมเด็จย่า โดยจัดโครงการ เปิดกระปุก ออมสินออมเงินเพื่อผู้ป่วยปากแหว่งเพดานโหว่ ซึ่งได้จัดมาแล้วสามครั้ง และครั้งนี้เป็นการจัดครั้งที่สี่ นับว่าเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้มีจิตศรัทธาทั่วไปได้ร่วมกันสร้างกุศล โดยสละเงินออมเพื่อนำไปช่วยเหลือให้โอกาสแก่ผู้ป่วยปากแหว่งเพดานโหว่ของกองทุน
เอาถ่ายรูปเราคู่กันใช่ไหมเนี่ย
วิดีโอวิดีโอ คิวที่เก้าสิบสี่ เด็กหญิงประภาพร